ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเนาะวันนี้ก็พบกับ ลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่ หวยออกแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งใน วันนี้หรือคลิปนี้นะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางฮานอย VIP นะครับซึ่งเป็นนอยที่ หลายๆท่านให้ความสนใจกันนะครับเนื่องจากว่าเป็น นอยสุดท้ายในการออกหวยฮานอยเนาะงวดนี้ก็จะเป็นงวดประจำวันเสาร์นะครับเสาร์ที่ ยี่สิบนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนาะขออภัย ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนหกแปดเนาะงวดวันที่ ยี่สิบที่ผ่านมานะครับ ก็ ตัวเลขที่ลุงตั่นให้ไปนี่ก็ มาหนึ่งตัวเนาะ สายวิ่งสายรูดก็ คงโชคดีเหมือนเดิมนะครับ ตัวที่มาจะเป็นสี่เนาะสี่มาที่ตำแหน่งหลัก หน่วยนะครับหน่วยบนนะครับ ก็เป็นตัวเดียวที่มาในงวดนี้เนาะ ท่านที่ นำไปเป็นตัววิ่งหรือตัวรูดเนี่ยก็ โชคดีเหมือนเดิมนะครับยังไงก็ขอแสดงความยินดีเนาะกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวด ประจำวันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนหกแปดเนาะ ลักษณะของสูตรหรือว่าตัวเลขที่ ลุงตั่นวิเคราะห์ได้จะเป็นตัวไหนก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดู
แนวทางฮานอย VIP นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนหกแปดนะครับในการวิเคราะห์สูตรให้กับ พี่น้องได้รับชมในวันนี้เนาะลุงตั่นก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ รูปแบบ รวมถึงการหาผลลัพธ์นะครับ ยังใช้ หลักการเดิมอยู่นะครับเนื่องจากว่าสูตรที่ใช้นะครับหรือว่าตัวเลขที่ได้จากการวิเคราะห์ใน แต่ละงวดที่เอามาวางในตารางก็ยัง เดินดีนะครับ ยังไม่เคยหลุดเลยเนาะงวดที่ผ่านมาก็ยัง มาอยู่หนึ่งตัวนะครับสายวิ่งสายรูดก็คงโช ทราบดีนะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะยี่สิบมิถุนายนหกแปดนะครับ สามตัวบนนอย VIP ก็คือ สอง สอง สี่เนาะ ส่วนสองตัวล่างนี่จะเป็นศูนย์ หนึ่งนะครับ อ่า ตัวที่มาเนี่ยจะเป็น เป็นสี่เนาะ สี่มาที่ตำแหน่งหลัก หน่วยบนนะครับ ก็ท่านที่ นำไปวิ่งไปรูดเนี่ยก็คงโชคดีกันเนาะ ก็มาแค่ตัวเดียวเนาะในงวดนี้นะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำมาลงในตารางนะครับ ตัวเด่นเนาะงวดนี้นะครับตัวเด่นตรงกลางนะครับลุงตั่นให้แปดนะครับ งวดนี้ให้แปดนะครับเป็นตัวเด่นตรงกลางนะครับส่วนผลลัพธ์ที่วิเคราะห์ได้นะครับ แถวที่หนึ่งนะครับหรือว่า แถวข้างบนนะครับ วิเคราะห์ได้หกเนาะ แล้วก็แถวที่สองข้างล่างนี้เนาะวิเคราะห์ได้เก้าเนาะ ต่อไปก็จะเอา ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับหกฝั่งนี้เป็นเจ็ดเนาะ ฝั่งนี้จะเป็นห้า ต่อมาเนาะแถวที่สองข้างล่างนี้ก็เก้า เก้าแล้วก็ศูนย์นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแปดเนาะ อ่าก็จะ ประมาณนี้นะครับสำหรับผลลัพธ์ในงวดนี้เนาะ ทีนี้ก็มาดูชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นประจำงวด วันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนะครับก็จะมีหก มีหกมีแปดเนาะ แล้วก็เก้านะครับ ทีนี้ก็มาดูชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวนี้ก็ จะเริ่มจากตัวเลขที่มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะ เริ่มต้นที่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด นะครับ อ่าต่อมา ต่อมาก็คือแปด ห้า แปด หก แปด เจ็ดเนาะ แล้วก็อีกแถวหนึ่งเนาะก็คือเก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ดเนาะอ่าอันนี้ก็เป็นชุดสองตัวนะครับที่วิเคราะห์ได้จาก ผลลัพธ์ในตารางนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะที่เป็น สายวิ่งสายรูดเนาะก็พิจารณานะครับตัวเลขในตารางนะครับ ซึ่ง ตาม สถิติที่ผ่านมาก็ถือว่า เดินดีมา โดยตลอดนะครับ ก็เป็นกลุ่มตัวเลขที่น่าสนใจเนาะที่จะสามารถนำไปลุ้นเป็น ตัววิ่งตัวรูดได้เลยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็มองเนาะมองผลลัพธ์และกลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะในการวิเคราะห์ หาผลลัพธ์เนาะหรือรูปแบบในการวางตัวเลขเนี่ยก็ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะยังเป็นรูปแบบเดิมอยู่นะครับ ตารางวางตัวเลขที่พี่น้องคุ้นเคยก็ยัง สามารถวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับ นอกเหนือจากที่ลุงตั่น วางไว้ให้เนาะท่านที่มีความคิด ที่แตกต่างจากลุงไปนะครับส่วนหลักการในการหาผลลัพธ์เนี่ย ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะเนื่องจากว่าตัวเลขที่ได้ จากการวิเคราะห์เนี่ยที่เอามาวางในตารางก็ยัง เดินตามปกติเนาะก็เข้ามา โดยตลอดนะครับเกือบทุกงวดเนาะท่านที่ เป็นสายวิ่งสายรูดก็คงทราบดีนะครับ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ